ทางผู้บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์มองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยตอนนี้คือเรื่องโควิด -19 ระลอกปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ทำให้จำเป็นที่จะต้องปรับเป้าหมาย เซ็ตสิ้นปีใหม่นะครับลดลงกว่าเดิมเพราะว่าโควิด -19 ระบาดรอบนี้สร้างผลกระทบในวงกว้างและที่สำคัญคือเรายังไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้มันจะเบาลงเมื่อไหร่อย่างไรบ้างมาดูรายละเอียดเหตุผลไส้ในกันว่าทำไมหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์มองแบบนี้ครับ คุณสุกิจอุดมสิริกุลกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์บอกว่าภาพรวมการลงทุนในปีนี้มีความเสี่ยงแตกต่างไปจากปีก่อนเยอะเลยครับเพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยงของเศรษฐกิจกำลังลดลงแต่ความเสี่ยงด้านตลาดการเงินหรือ Market Risk กำลังเพิ่มขึ้น คุณสุกิจประเมินแบบนี้ความเสี่ยงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจปีนี้จะไม่สูงเท่าปีที่แล้วครับถึงแม้ว่าการระบาดจะยังไม่จบเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวการล็อกดาวน์ก็ช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อได้เป็นอย่างดีวัคซีนก็เป็นความหวังที่จะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้นจากการเปิดประเทศ หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เนี่ยเขาเคยมองเอาไว้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยมีโอกาสจะโตได้ประมาณ 3% แต่ว่าการระบาดของโควิด -19 รอบล่าสุด2รอบล่าสุดการคาดการณ์มีความเสี่ยงว่าต้องปรับลดลงเหมือนที่เราเคยคุยกันคุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีหลายเฮาส์มากที่ปรับลดการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ยังเชื่ออยู่ว่าการบริโภคในประเทศและการส่งออกจะยังเติบโตได้ดีครับเพราะว่ามีมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐ แล้วการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก็จะเป็นผลบวกต่อการส่งออกของไทยด้วยอันนี้จะสวนทางกันเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวยังมีความเสี่ยงที่จะ กลับมาได้ช้ากว่าที่คาดมากจากการระบาดของโควิด -19 นี่แหละ ส่วนสาเหตุที่ทำให้หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ประเมินว่าความเสี่ยงด้านตลาดการเงินจะสูงขึ้นมาจาก2เหตุผลครับ เหตุผลแรกคือสภาพคล่องทางการเงินที่มีอยู่ในระดับสูงเพราะการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย ส่งผลทำให้ราคาสินทรัพย์ขึ้นเร็วมากในช่วง1ปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตโควิด -19 ก็ตามทีนะครับนั่นข้อแรก ข้อ 2 คือความคาดหวังของนักลงทุนต่อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและก็วัคซีนอยู่ในระดับที่สูง สะท้อนไปที่ valuation ของตลาดซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าตึงตัวมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น โดยที่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือด้านการคลังลดระดับลง ในขณะที่ตลาดคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้เป็นต้นไปทั้งหมดนี้เป็นการเพิ่มโอกาสให้ตลาดการเงินเจอกับความผันผวนที่เพิ่มมากขึ้นได้ครับ ทีนี้ตลาดหุ้นไทยตอนนี้คุณสุกิจมองว่า อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากความคาดหวังซึ่งเราจะเห็นได้จากการสะท้อนการเพิ่มขึ้นของราคามาจากการขยายตัวของ valuation จากความคาดหวังกำลังก้าวเข้าไปสู่ช่วงของการเติบโตครับ จะทำให้ผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยไปในทิศทางเดียวกับผลประกอบการหมายความว่าตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ไปจะมีความสัมพันธ์มากขึ้น กับแนวโน้มกำไรและปัจจัยพื้นฐานของแต่ละบริษัท ล่าสุดประเมินว่า EPS ของบจ.จะเติบโต 46% ในปี 64 ครับ แล้วก็จะลงไปอยู่ที่ 21% ในปี 65 ทีนี้มาดูสั้นๆกันบ้างว่าถ้าเป็นระยะสั้นภาพของตลาดหุ้นไทยหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์แนะนำยังไงบ้าง คุณสุกิจมองว่าตลาดหุ้นไทยจะแกว่งตัวมากขึ้นหลังจาก SET Index ฟื้นตัวมาใกล้กับช่วงก่อนเกิดวิกฤต ใกล้ๆกับ 1,550 จุด อันนี้เป็นการประเมินมูลค่าจากปัจจัยพื้นฐานครับ ส่วนภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและผลการดำเนินงานยังไม่ต่อเนื่องเพราะว่าการระบาดของโควิด -19 มันยังไม่จบ เพราะฉะนั้นการลงทุนในช่วงไตรมาส 2 ไปจนถึงไตรมาส 3 แนะนำนักลงทุนว่าให้กลับมาเน้นหุ้นที่ปลอดภัยและก็มีลักษณะของการตั้งรับนะครับมีการเติบโตแล้วก็ลงทุนในหุ้นขนาดเล็กที่มีศักยภาพการเติบโตสูงกว่าหุ้นขนาดใหญ่ ส่วนไตรมาสที่ 4 อันนี้คาดการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะดีขึ้น หลังจากเริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้วนะครับแนะนำนักลงทุนว่าค่อยๆปรับพอร์ตมาเน้นหุ้นที่สามารถเติบโตได้จากความสามารถในการแข่งขันหลังโควิดแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศแต่ต้องดูด้วยว่าต้องราคาไม่สูงเกินไปด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าดูกรอบที่สั้นลงมาอีกไตรมาส 2 ปีนี้อันนี้ถือว่าเข้าช่วง low season ของตลาดหุ้นแล้วนะครับ หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์คาดว่าจะเกิด Sell in May อันนี้เป็นการประเมินจากสถิติของตลาดหุ้นไทยว่า เมื่อผลตอบแทนในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนเป็นบวกจังหวะการย่อตัวรอบนี้คุณสุกิจมองว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช่วงนี้มีคนถามเรื่อง Sell in May กันเยอะมาก มาลงในรายละเอียดกันว่าหุ้นแนะนำประจำไตรมาส 2 ของไทยพาณิชย์แนะนำอะไรบ้างนะครับตัวแรกคือ BDMS คาดการณ์ว่ากำไรปีนี้จะฟื้นตัว 17% year on year ส่วนระยะสั้นราคาหุ้นก็จะได้อานิสงส์จากการระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ แล้วก็มีโอกาสด้วยที่รัฐบาลจะให้เอกชนโรงพยาบาลเอกชนนะครับ นำเข้าวัคซีนเองได้เร็วขึ้นขณะที่ราคาหุ้นก็เป็นถือว่าตอนนี้ยัง laggard อยู่นะ laggard ของกลุ่มอยู่ ตัวที่ 2 คือ BEM ครับ BEM ระยะสั้นโควิด -19 ระลอก 3 จะทำให้ปริมาณคนใช้รถ MRT และก็ทางด่วน มีโอกาสจะแย่กว่าก่อนหน้านี้แต่ไม่เยอะนะไม่เยอะเท่ากับการระบาดรอบแรก เพราะว่าตอนนี้ไม่มีการล็อกดาวน์มองแล้วว่าผลการดำเนินงานน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับ ตัวที่ 3 คือมิ้น ระยะสั้นเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กลับมาระบาดในไทย และก็ธุรกิจในยุโรปชะลอตัวจากการล็อกดาวน์แต่ระยะกลางมองว่าธุรกิจในยุโรปกับไทยนั้นจะทยอยฟื้นตัวได้ หลังจากประชาชนมีการเข้าถึงวัคซีนได้เพิ่มมากขึ้นครับ ตัวที่ 4 คือ TWPC อันนี้คาดการณ์ว่าปีนี้จะมีกำไรได้จาก demand แป้งมันที่ฟื้นตัวโดยเฉพาะจากตลาดจีนไต้หวัน แล้วราคาขายก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นสูงสุดในรอบ 2 ปี 3 เดือนด้วยนะครับเป็นสัญญาณดีและก็น่าจะทำให้มาจิ้นขยับขึ้นไปได้อีกเยอะ ตัวสุดท้ายคือ DOD อันนี้ได้ประโยชน์จากกระแสกัญชง เพราะว่าเขามีแผนธุรกิจชัดเจน ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำครบหมดยกเว้นเรื่องการปลูกเท่านั้น ปัจจุบันก็มี MOU กับหลายบริษัทละเพื่อจะรับจ้างทำ R&D ผลิตสินค้าเสริมอาหารและก็สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของกัญชง คาดว่าน่าจะเริ่มออกสินค้าเร็วสุดได้ไตรมาส 4 ของปีนี้ ให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งมุมมองต่อภาพรวมภาพใหญ่ตลอดทั้งปี รวมทั้งไตรมาส 2 ระยะสั้น ให้ทั้งตัวหุ้นที่คาดว่าจะได้รับผลบวกจากสถานการณ์โดยรอบที่เกิดขึ้นมีเหตุผลประกอบบทลองพิจารณาตัดสินใจการลงทุนกันดูนะครับ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อยากให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันด้วย เรายังมีวิดีโอดีๆ ให้รับชมกันอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรายการแบบสดๆ ไปดูได้ที่ Facebook TNN Live นะครับ อีกหลากหลายช่องทางที่สามารถรับชมได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ชมกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ